เยอรมันพยายามสร้างเกมขึ้นมาครับอ้าวแล้วจังหวะนี้อาร์สปาร์ดักเอาไว้ได้ก่อนครับ ตอเรสยังไงครับพลิกหลบเจโรมโบเต็งหลุดแล้วยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับสเปนขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้โหเรียกได้ว่ากองหน้าคนนี้เฉียบขาดจริงๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel Pun1818 Gamer นะครับวันนี้กลับมาพบกันนะครับเป็นนัดแรกของการแข่งขัน Pun1818 National Cup นะครับต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยน่าจับตามองมากที่สุดคู่หนึ่งเลยนะครับกับรายการการแข่งขันฟูลทีมชาตินะครับที่มีทีมที่เข้าร่วมเนี่ยทั้งหมดแปดทีมด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยฝรั่งเศสโปรตุเกสอิตาลีบราซิลเยอรมันไทยแลนด์อังกฤษและสเปนครับซึ่งในวันนี้นะครับจะเป็นคิวของเยอรมันนะครับพบกับสเปน ทีมชาติสเปนนะครับของคุณสลาวุธนะครับนำโดยเฟอร์นันโด ตอเรส อัลบาโร โมราตา อิเนียสตา ชาวี และปูโยครับส่วนทางฝั่งของเยอรมันของคุณเวรินนะครับประกอบด้วยโทมัส มุลเลอร์ ติโม เวอร์เนอร์นะครับโทนี่ โกรสนะครับแล้วก็เจโรมโบเต็งนะครับที่นำทัพเยอรมันมาในวันนี้นะครับไปดูกันในเกมเลย เรตติ้ง พันสามร้อย กันทั้งคู่ครับอย่างนี้สูสีและมันอย่างแน่นอนครับ รอชมกันได้เลยครับ เกมเริ่มแล้วครับเยอรมันเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน มุลเลอร์ครับ เวเนอร์ให้ลูกนี้ไม่ถึงมาโกรอยส์ครับเรียกได้ว่าสเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวเต็มๆมาทั้งนั้นครับโอ้โหและลูกนี้มาโกรอยส์ได้ลองยิงครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ดูจังหวะนี้กันอีกครั้งนะครับ ตัดได้นะครับมุลเลอร์แทงลูกนี้แล้วรอยส์กดถากเสาออกไป เพิ่งเริ่มเกมมาได้ไม่นานครับเยอรมันก็เป็นฝ่ายเริ่มทักทายก่อนนะครับด้วยลูกยิงนอกกรอบเขตโทษของมาโกรอยส์ครับแต่น่าเสียดายนะครับที่ลูกเนี่ยมันถากเสาออกไปครับตรงนี้สเปนขึ้นมา เดวิดซิวามาอาสปาร์ครับ ออกมาทางคาบากาวคาบากาวกระชากขึ้นไปริมเส้นครับจังหวะนี้เปิดตัดหลังมาแล้วยังไงครับโอ้โหเทสเตเจนปัดลูกนี้ออกไปครับเป็นลูกเตะมุม ดาบิดซิวาอยู่ที่บอล โยนลูกนี้มาเอายังไงครับบอลตกพื้นแล้วบูสเกตเอาแล้วตอกส้นอีกทีครับ โอ้ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ น่าเสียดายนะครับจังหวะนี้ของตอเรส เล่นตอกส้นซะเลยครับ เยอรมันเปิดเกมขึ้นมาบ้างครับจังหวะนี้ของมุลเลอร์ หลุดไหมไม่หลุดครับ เข้ามือของเดวิดเดแก คาบิกาว บัสเกต อีโกอาสปาร์ ชาบินเลส แทงลูกนี้ครับอาสปาร์ยังไงครับอาสปาร์จังหวะนี้ล็อกหนึ่งทีสวยครับ เปิดย้อนมาแล้วเฟอร์นันโด ตอเรสหม่งได้ไม่เต็มใบครับ โอ้โหลูกนี้กอนเกสกา โจนมาหวังจะให้เบิร์เนอร์ครับยังไงครับปูโย คืนไม่ได้ครับ สวยครับเจอรี่บา แทงมา สิบบาทลูกนี้จ่ายติดมาทิอุสครับ เอาแล้วไปเล่นพลาดกันเองครับเยอรมัน อินเนสตาโอ้โห double touch ครับหลบทางหน้าของโจโรโบเต็งมาได้อย่างสวยเลยครับ โอ้โหแต่ว่าเยอรมันก็เล่นเกมสวนกลับมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับลูกชิงมาเวเนอร์มุลเลอร์ หมุนเลอร์ฉับไปครับแต่ว่ามันจะฝืนเกินไปหน่อยครับโดนลุมอยู่ตรงนั้นสามตัวครับ มาบ้างครับสเปนเริ่มเปิดหน้าแรกกันแล้วครับ ยังไงครับอาสปาจังหวะนี้เลือกยกให้อินเดียสตาแต่ว่าคิมิตยังบังไว้ได้ดีครับ แหม่ เกือบไปนะครับทางฝั่งเยอรมันถ้าหลุดไปนี่โอกาสเป็นประตูก็สูงกันเอาละอาสปาดักไว้ได้ครับมาตอเรสจังหวะนี้พลิกหนีเจโรมโบเต็งแล้วยังไงครับล็อกมากดเต็มเต็มครับหนึ่งต่อศูนย์ครับสเปนขึ้นนำ กองหน้าคนนี้ก็เฉียบคมสม่ำเสมอเลยครับสำหรับเฟอร์นันโดตอเรส ประตูแรกของสเปนมาแล้วครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าลูกนี้ตอเรสพลิกหลบได้ดีมากๆครับโบเต็งก็ไม่สามารถที่จะคุมจังหวะเอาไว้ครับทำให้ตอเรสเนี่ย หลบแล้วก็เข้าไปยิงประตูครับ ลูกนี้เนี่ยพี่แกยิงได้ดีนะครับเสียบมุมขวาไปเลย คอนเกสตา ลูคัสมาติอุส โทมัสมุลเลอร์ครับลุยมาแล้วครับเยอรมันจังหวะนี้เวอร์เนอร์ได้กดเอาหนึ่งหนึ่งซะอย่างนั้นครับโอ้โห ดีใจไม่ทันไรครับเยอรมันตีเสมอแล้วโอ้ต้องบอกเลยว่าลูกนี้คมจริงนะครับ คือเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่ามุมค่อนข้างที่จะน้อยครับแต่ว่าเลือกยิงไปเสาสองนะครับ โอ้ดีครับปิดมุมไม่ดีครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับกลับมาเท่ากันแล้ว อินเยสตา ช้าครับ วูเนอร์ ไฮลูกนี้ติดครับทวิซิวาตวัดมา สวยครับ ดีดมาลูกนี้โตเรสจิ้มมาครับอาสปาร์ตออกทางขวามีจาบีเนเดสอยู่ตวัดมาแล้วโตเรสโอ้โหสองต่อหนึ่งครับ แหมกองหน้าคนนี้ สุดยอดจริงครับเหมาไปสองประตูแล้วทำให้สเปนพลิกกลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับ ยกมาแล้วหม่งเน้นๆครับลูกนี้ต้องบอกว่าเฉียบคมมากๆครับ หาช่องของพี่แกนี่สุดยอดจริงๆครับตอเรส เป็นกองหน้าที่นิยมใช้จริงๆโมกุรอยส์ สวยครับปุโย จะบีมาซีวาให้มาอีกัวสปาร์ต ตอเรสตีลูกนี้เนี่ย เลยครับ แต่สเปนก็ยังเก็บได้เลยครับ จะบินเดส โอ้ลูกนี้ยังไงครับ ไปพลาดครับ ออกมาทางมุลเลอร์มุลเลอร์เบิ้ลมามาที่รุดสิบนาทีสุดท้ายครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ เวอร์เนอร์ให้ลูกนี้แล้วอุนกอนเกสกาได้กด สองสอง ครับโอ้โหเกมสี่ประตูเข้าไปแล้วครับในครึ่งเวลาแรก เรียกว่าดุเดือดจริงๆครับ เกมนี้จะจบยังไงล่ะครับแบบนี้ไม่มีใครยอมใครครับ พอโดนเสียประตูแล้วเนี่ยก็ตามตีเสมออย่างทันควันครับเยอรมันไม่ยอมให้เกมเนี่ยห่างกันออกไปครับ มาเริ่มกันใหม่ครับสเปน อิเนสตา บุสเกต ดาบิดซิวา อีโกอาสปาร์ลูกนี้แทงมาครับ สวยแล้วครับและดูเติมไปแล้วอาสปาร์แต่อิเนสตาเลือกปั่นเองโอ้โหเกือบครับ โอ้โหเกือบจะเป็นประตูที่สุดสวยนะครับ ถากเสาออกไป ตอนนี้หนึ่งนาทีครับก็หมดเวลา ถือว่าเราเจ็บสองนาทีครับ บอลอยู่ที่เยอรมัน โอ้แทงลูกนี้ติดครับแล้วยังไงนะครับกลายเป็นฝั่งสเปนได้บุกในช่วงนาทีสุดท้ายครับตอเรสกับชาลูกนี้ไม่ผ่านโจรโบเต็งครับโหไม่พลาดแล้วครับโบเต็ง ลูกแรกเนี่ยเพราะเขาเลยนะครับเนี่ย แล้วมาดูกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังเนาะ พักสักครู่ครับ เกมในครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นแล้วครับสเปนเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น ซาอูลโอ้มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับชาบินเรสโดนถอดออกนะครับแล้วเป็นทางฝั่งของซาอูลครับที่ลงมาแทน รอยส์มา เยอรมันได้บุกขึ้นมาบ้างแล้วครับ เวเนอร์ เวเนอร์ยังไงครับลูกนี้ผ่านจูเลียบาไหมได้โยนตัดแล้วแล้วมูลเลอร์ overhead kick ครับโหเดอาได้แต่ยืนมองแล้วครับลูกนี้แต่บอลไม่ตรงกรอบนะครับผมเชื่อว่าลูกนี้ถ้าเกิดตรงกรอบเนี่ยน่าจะเป็นประตูนะครับดูครับเดอายืนมองบอลออกกรอบไปครับ เยอรมันจะแก้เกมมายังไงครับในครึ่งเวลาหลังเพราะว่าสเปนเนี่ยทำประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับตลอดเลยนะครับเรามาดูกันครับว่าเกมจะจบยังไง บุกขึ้นมาแล้วสเปนโอ้น่าเสียดายครับอินเดียซ่าไปไม่ถึง ลามอนเกสกา มุลเลอร์มาครับเอาละแทงลูกนี้เวอร์เนอร์หลุดครับ กดเต็มๆติดเซฟของเดวิดแอร์ครับโอ้โห ลูกนี้ไม่คมพอครับทั้งที่ประตูแรกเนี่ยเขายิงอย่างคมเลยนะครับเวอร์เนอร์ คิมิช ค่อยๆเซตเกมมาครับชูลี่ เยอรมันเนี่ยออกบอลช้าๆนะครับ ปลุกอย่างมั่นคงครับดูจังหวะของเขา ยังได้อยู่ครับเยอรมันมาโก้ร้อยแทงลูกนี้อาจจะรีบไปนิดนึงครับ แต่น่ากลัวอยู่เหมือนกันถ้าหลุดไปได้ อินเดียสตา โอ้เยอรมันครับตอนนี้ ครองบอลอย่างเดียวเลยครับ มาแล้วครับมาทิอุส ดูครับการผ่านบอลของเขาทั่วสนามครับ ออกมารอยส์ให้ลูกนี้เลยครับโอ้โหรอยส์ จ่ายเสียไปสองครั้งแล้วนะครับ คาบากาว ให้มา อาสปาร์ต ตบิซิวา อินเนสตาให้มาลูกนี้ครับเฟอร์นันโด ตอเรส มาที่ซาอุล อู้ลูกนี้โดนเข้าไปหยุดจังหวะเอาไว้ครับโดยลูคัสมาเทอุสนะครับ ให้มาเอาแล้วยังไงครับเติมขึ้นมาสามคนครับเยอรมันสวยครับเจอราร์ดปีเก้ โหบอลยังอยู่ที่เยอรมันครับ ครึ่งหลังเนี่ยเป็นเยอรมันบุกอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ อีกยี่สิบนาทีสุดท้ายครับทุ่มมาลูกนี้แล้วมงไม่ได้ครับเวอร์เนอร์แต่ออกหรือเปล่าครับลูกนี้น่าจะเป็นลูกทุ่มเลยครับ สเปนต้องเร่งแล้วครับ อือหือติดครับ ต้องคุมบอลไว้ได้นะครับสเปน แทงลูกนี้ยังไม่หลุดครับตอเรส เจอโรมโบเต็งไม่พลาดแล้วครับ มาทิว รอยส์ สวยครับ สวยครับเยอรมันมาแล้วครับโอ้โหลูกนี้จ่ายติดแล้วยังไงมุลเลอร์แทงลูกนี้เวอร์เนอร์จับแล้วกดติดบล็อกของปูโย จังหวะสุดท้ายเนี่ยไปติดบล็อกก่อนนะครับเกือบจะได้ออกแรงครับเดวิดเดีย ลูกเตะมุมอันตรายจากโทนี่โกรสครับโยนลูกนี้แล้วไม่ถึงซาเน่นะครับที่ลงมาแทนโทมัสมุลเลอร์นะครับ และมีทางฝั่งของโมราต้านะครับเปลี่ยนตัวกับยูอาสปาสครับเอสโกมาแทนดาวิดซิวาครับ และสุดท้ายนะครับฮาเวียสมาแทนมาโครอยส์ครับ ซาเน่มาลาอุลกอนเกสกาให้ลูกนี้ซาเน่ได้กดอ้าว สามสอง เลยครับกลายเป็นเยอรมันนำก่อนแล้วนะครับตอนนี้เป็นซาเน่นะครับลงมาแทนนะครับแล้วเป็นตัวสำรองครับที่ยิงประตูเข้าไปนะครับโอ้โห super sub ของเยอรมันครับลูกนี้ สเปนจะทำยังไงนะครับเวลาเหลือไม่มากแล้วครับอีกแค่เจ็ดนาทีนะครับไม่รวมทดเวลา เต็มๆเลยครับ ครึ่งหลังเนี่ยสเปนก็เสียเปรียบมาตลอดนะครับแล้วก็โดนลงโทษจนได้นะครับ เยอรมันเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนบ้างครับ แต่เวลาให้สเปนเนี่ยเหลืออยู่แค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ เยอรมันยังคงบุกต่อเนื่องครับซาเน่มาเวอร์เนอร์ให้มาลูกนี้ปูโยเข้าไปเท้าได้ยังไงครับสเปนไปได้ไหมไม่ได้ครับเยอรมันยังเป็นฝ่ายครองบอลอยู่ตัดมาลูกนี้ อาร์ วี เอส ยังไงครับลุมไปหมดเลยครับสามคนอีสโกเตะเคลียร์ออกมาครับ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับจังหวะนี้ยังไงครับโปเต็งไม่เสียนะครับจบเกมครับ เยอรมันสามารถเอาชนะสเปนไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ก็รอติดตามนะครับรอติดตามรอบต่อไปกันนะครับตอนนี้มีเยอรมันกับฝรั่งเศสเข้าไปแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาเล่นด้วยกันแบบนี้นะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเป็น FANPAGE Pun1818 Gamer นะครับ รอติดตามข่าวสารการรับสมัครจากทางเพจนั้นนะครับโอเคส่วนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจนจบนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอบคุณครับ